สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องครับ ลุ้นหวยเพื่อนบ้านกันมื้อนี้เนาะ มาลุ้นนะครับ มื้อนี้แม่เขียวก็มาแล้วนะครับ ก็เพื่อมาลุ้นไปนำกัน เพื่อนบ้านลาวเย็นนี้นะครับ มาลุ้นนำกันนะครับเนาะ มาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ มาลุ้นหวยเพื่อนบ้านไปนำกันนะ ฝั่งลาววันนี้แม่เขียวน้อยเรามาแล้วนะครับ หลายท่านหลายอาจารย์มีแต่ผู้ฝันดีๆ เนาะ ก็คงจะได้ลุ้นกันวันนี้นะครับ วันนี้ใครจะเข้าวินเนาะ นะครับ เอาลุ้นไปนำกันพี่น้อง ลุ้นเลขฝั่งลาวไปด้วยกัน วันที่ 13 เนาะมื้อนี้นะครับ เอาลุ้นกันนะครับมื้อนี้ แม่เขียวน้อยเฮามา มื้อนี้จะ
หนักพักผ่อนน้อยแต่ยัง
พาพี่น้องมีโชคบ่นะครับ ครับ กำลังลุ้นกันนะครับเนาะ กำลังลูกใส่แล้วเด้อนะครับ มีหลายท่านหลายอาจารย์เนาะ หลายท่านหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้เฮามื้อนี้ เอานาคำพาตัวเดียวครับมื้อนี้ มีนาคำพาเลขตัวเดียวนะครับ ฝันเห็นเลขท้ายรถเนาะ 8338 นะครับ เลขบ่หลายตัวเนาะ มื้อนี้เพิ่นซื้อนำนาคำพาเนี่ยครับ นาคำพาแม่เขียวน้อยนะครับ แม่เก๋กับฝันดี ลูกชายฝากมาเนาะ ส่วนอายุนะครับ คนที่คลอดลูกของแม่เขียวน้อยนะครับ เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุ 49 นะครับ แต่ว่าข้างโลงเขาขึ้น 50 เนาะ สำหรับแม่ยั่งเนาะนะครับ ในความฝันนั่นนะ อาจารย์สมหมายไขมาแล้วนะครับ นี่นะ นะครับ สู้ๆ ไปนำกันนะ วันนี้นะ เพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ เงินออกมี 9 จ้า ปังๆ ซั่น อ่ะ มาลุ้นไปนำกันครับ วันนี้ใครจะมีโชคกับทางช่องเขาเนาะ หลายท่านหลายอาจารย์เลยวันนี้ มีแต่ผู้ฝันดีฝันแม่นนะครับ วันนี้หลบหน้าหลบหลัง แม่ไพ่ป่วยนะครับ แม่ไพ่บ่สบายก็เลยบ่ไปกวนลาว ลาวไข้อยู่นะครับ แม่ไพ่ลาวพักผ่อนนะครับ สำหรับเด็กแม่ไพ่เนาะ ลุยไปพี่น้องนะครับ ลูกแล้ว ลูกแรกลงแล้วนะครับ ลูกแรก ลูกแรก ลูกสองเนาะ เอาลูกสองตัวนี้นะครับ ขอให้มา 38 ครับ นางคำพาเนาะ อ้าว นะครับ
ต่อไปขอให้พนักงาน
เลขตัวเดียวหางเดียวของนางคำพาคอยเขาเนาะ
เป็นครั้งที่สาม
นะครับ อาจารย์สมหมายนะครับ โอ้ อาจารย์สมหมายก็ 83 ด้วยเนี่ยครับ อ้าว นะครับ มา
หมายเลขเสี่ยงประจำหลัก
โอ้ แม่เขียวน้อยทุกตัวบ่ครับผม อ้าว โชคหมานครับมื้อนี้ ขอให้ได้เด้อนะครับ แต่เก่าเพิ่นฝันว่าท้องบ่ค่อยพลาดนะ แม่เขียวน้อยนะครับ แต่ฝันว่าท้อง ฝันว่าคลอดลูกนะครับ ก็คงจะปังเนาะนะครับ
พนักงานออกเลขรางวัลจะได้
เพราะว่าก็บ่ได้ซื้อหลายเด้อมื้อนี้ ทุนน้อย บ่ถืกโดนแล้วก็ได้ ทุนน้อยแล้วนะครับ
การออกเลขรางวัลของพัฒนา นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพ วิทยุกระจายเสียง
ผมเลยก็ทุนน้อย บ่ค่อยได้ซื้อดอก
เพจเฟซบุ๊ก ลาวพัฒนา ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาทและนำไปวางไว้อยู่ບ່ອນຮອງຮັบ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่
อ่ะ ครั้งที่สี่แล้วครับ นานมาเนาะ
หมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สี่
น้อยๆ โตมันหมานเด้อมื้อนี้นะครับ
ได้แก่หมายเลข 1 ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข 1 พร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสด เราจะได้มีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบตื่ม ทางหนังสือพิมพ์ในมือทัดปลายเสียง หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชน และหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาทและนำไปวางไว้อยู่ບ່ອນຮອງຮັบ อยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
อ่ะ หลักแสนละครับ
ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า
อ่ะ มื้อนี้ขอช่องเฮาแตกเด้อนะครับ มื้อนี้ วันนี้ขอช่องเราแตกนะครับ ได้เงินแสนกันเลยนะครับ ขอให้ทางช่องเฮาได้เงินแสนเนาะมื้อนี้เนาะ ให้เอฟซีเฮารวยๆ ทุกคนนะครับ
ครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลข 4 ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข 4 พร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า เงื่อนไขในการรับรางวัลหวยพัฒนา ใบหวยต้องให้อยู่ในสภาพปกติ บ่จิกขัดเปื้อนเปื้อน มีรอยปลอมแปลงใดๆ ท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้
นะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว
ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບ ຢູ່ທີ່ຕຳແໜ່ງຫຼັກຮ້ອຍ.
หลักร้อยมาแล้วนะครับ หลักร้อย
ແລະ ໜ່ວຍບານໝາຍເລກສ່ຽງປະຈຳຫຼັກກໍເຫຼືອພຽງໜ່ວຍດຽວເທົ່ານັ້ນ.
อ้าว หน่วยเดียวพี่น้อง หน่วยเดียว
ຂໍຂອບໃຈ.
หน่วยเดียวก็เสียวได้นะครับ ลองดู หน่วยเดียวก็เสียวได้ครับ
ໝາຍເລກສ່ຽງປະຈຳຫຼັກຄັ້ງທີ 6 ເຊິ່ງເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ.
ครั้งสุดท้ายนะครับ
ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 5. ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນທີ່ປະຈຳຢູ່ໃນຕູ້ໝາຍເລກ 5 ພ້ອມທັງຄະນະກຳມະການ ໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ອຸປະກອນວົງກົມ. ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການໄດ້ຍໍຄັນຍົກເພື່ອເຮັດໃຫ້ໜ່ວຍບານຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ. ຂໍຮຽນເຊີນ.
อ่ะ นะครับ
ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບ ຢູ່ທີ່ຕຳແໜ່ງຫຼັກ 10.
ຂະນະນີ້ໜ່ວຍບານທັງຫົກໜ່ວຍບານ ກໍໄດ້ຖືກນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບຕາມຕຳແໜ່ງທີ່ຈົກສ່ຽງໄດ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.
ครบแล้วครับ
ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ທຳການໄຂໜ່ວຍບານເພື່ອສະເໜີຜົນການອອກເລກລາງວັນຢ່າງເປັນທາງການ.
ขอให้มา ขอให้โดนครับวันนี้ ขอให้รวยยกช่องนะครับ
ໃນເວລານີ້ ພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະປະກາດຜົນການອອກເລກລາງວັນໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ຮັບຊາບ. ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາ ປະຈຳງວດທີ 19 ອອກຄັ້ງວັນທີ 13 ເດືອນກຸມພາ ປີ 2026. ລາງວັນເລກຫົກໂຕ ເລກທີ່ອອກໄດ້ແກ່
หกโต หกโต
ໝາຍເລກ 966 668 966 668 ເລກ
เอ้า ก็วางซั่น
ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ
คือหกหลายแท้ แม่
668 66 668.
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
ເລກສີ່ໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ
9
66 68 66 68. ເລກສາມໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 668 668.
หกสี่โตตัวนี้ไหม
ເລກສອງໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 68 68.
แม่ มันหกคักหกแน่แท้
ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 8
68
8.
ตาย
ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາເລກຫົກໂຕກໍໄດ້ອອກມາສຳເລັດ
ไปนอกบัดนี้มัน
ຕໍ່ໄປແມ່ນຈະໄດ້ທຳການອອກເລກລາງວັນ.
นี่ 668 เอ้า ของอาทิตย์มีบ่บุ ฮะ ของอาทิตย์มันมีติ แม่นบ่ เดี๋ยวๆ ขอเบิ่งก่อนเด้อ เอาเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อนเด้อ ไปเนาะ เขาเนาะ ไปเนาะ ฮะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs> ตื่นเต้น หกคักหกเนี่ย พี่น้องเอฟซีไปโชคหมานนะครับ นะ อาจารย์สมหมาย 98 นะครับ ออก 68 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อนะครับ โชว์นะครับ อาจารย์สมหมาย 98 ออก 68 นะครับ อ้าว ออก 66 เนาะ ผู้ใดกลับหัวอาจารย์สมหมายคงมีโชคอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว ฮะ นะครับ บาดนี้นะครับของ โอ้ ของอนาภา 38 เนาะ นะครับ ของอาทิตย์ 93 ออก 98 นะครับ ของอาทิตย์เนาะ โอ้ เนาะ กลับหัวเป็น 6 เป็น 8 ก็คงสิได้เนาะ เสียดายเนาะครับ ของอาทิตย์ 6668 แน่เนาะ เลขออกไหม วันนี้วันลาวที่ 13 เนาะนะครับ เลขออกไปไล่นั่นเนาะ เลขนี่เนาะ หกคักหกเนี่ย โอ้ อาทิตย์ 63 ให้มื้อวานนะครับ เบิ่งของอาทิตย์มื้อวานนะครับ 63 ออก 68 นะครับ เลขตัวเดียวเพิ่นปู่มาบอกเนาะ มันออกมาแล้ว มันจะออกย้อนหลังนะครับ เป็นเลขที่ให้มื้อวานเนาะ มาออกเนาะ 63 เป็น 68 นะครับ ของอาทิตย์นะครับ ของแม่เขียวน้อยเขา ของแม่เขียวน้อย ขออนุญาตดูแม่เขียวน้อยก่อนเนาะ โอ้ย ของแม่เขียวน้อย 339 เนาะ บ่ได้กลับหัวให้ กลับ 9 เป็น 6 เนาะ 3 เป็น 8 เนาะ ก็บ่ได้กลับให้นะครับ เสียดายอยู่ บ้านเลขที่ก็ได้ เอาพี่น้องนะครับบ่โชคงัดมาได้เนาะบ่เข้าเต็มเป่าไปได้นะครับก็แก้มือกันไปคือว่าล่ะเฮ็ดจังไดได้เนาะ ถ้าเข้าก็อยากมันเข้าอยู่ล่ะ มันก็มาหกมาหลายๆเรื่องไงเนาะ วันนี้6668มันบ่ฟันได้66เลยเนาะ ท่านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับโชคมันกันอีกเด้อนะครับ วันนี้อาจจะเขาบ่เต็มเป่าเนาะนะครับกับมีกับหัวกับนั่นกันเนาะ แม่เขียวหน่อยไก่139นะครับ139มันก็ออก3เป็น8ซะนะครับก็บ่ตรง แล้วก็มี ของอาทิตย์นะครับ ของหมู่บ้าน63ก็เป็น68เนาะ เอาว่าเขาตรงๆมาได้เด้อนะครับมื้อนี้ก็แก้มือกันไหม สวัสดีครับ